ตัวปุ่ม push start นะครับ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกทุกครั้งเลยนะ เหยียบเบรกเข้าไปแล้วกดครับ มันจะสตาร์ทเครื่องอัตโนมัติอย่างนี้นะ ถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่สตาร์ทถ้าสตาร์ทต้องเหยียบเบรกทุกครั้งเลย ดับเครื่องก็เหยียบเบรกด้วย กดก็จะดับนะครับ สตาร์ทเครื่องเหยียบเบรก ในระหว่างที่เราขับรถจะมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้ทั้งคันเลยนะ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันเสริมก็คือถ้าเราสตาร์ทเครื่องอยู่มีผู้โดยสารอยู่ในรถนะ เราออกมาจากรถเราล็อกไว้ได้ครับ เอารีโมทกดล็อกไว้เลย เอารีโมทออกมาด้วยแล้วก็กดล็อกไว้ครับ นี่ ล็อกไว้เสร็จเดินไปธุระเอารีโมทไปเลยเดินห่างแค่ไหนก็ได้เต็มที่เลยมันไม่ดับสตาร์ทไว้งี้ได้เลย กลับมาจะขับรถกดคลายล็อกเลย อย่างนี้ เราจะเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์อย่างเงี้ยเรากดเข้าไปเลยครับไม่ต้องเหยียบเบรกกดเลย กดครั้งที่1วิทยุเปิดได้ กดครั้งที่2เขาจะเปิดไฟ standby หมดเลย กดครั้งที่3ปิด นะครับถ้าเหยียบเบรกคือสตาร์ทถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่สตาร์ทจะเป็นเปิดกุญแจเฉยๆอย่างนี้ แล้วก็ดับนะครับ แล้วก็ถ้าเราล็อกไว้อย่างนี้ก็คือสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะเขาจะบุกรุกไม่ได้สตาร์ทไม่ได้ นะ ตัวนี้ก็จะมี smart key มาด้วย smart key ก็คือ หลังจากเราลงจากรถแล้วถือรีโมทเดินไปเลยแล้วไม่ล็อกรถเดี๋ยวมันจะล็อกเองนะครับห่าง3 เมตรครับ เราเดินไปเลยเราไม่ล็อกก็ประมาณ 2-3 เมตรครับเดี๋ยวเขาล็อกเอง เขาก็ล็อกเองเลย เข้าใกล้เมตรหนึ่งครับเขาเปิดเองเลยเข้าใกล้1 เมตร เขาก็เปิดของเขาเอง ตัวรีโมทนะครับใช้สตาร์ทเครื่องนอกรถปุ่มบนสุดนะกดค้างไว้3 วิ เรากดสตาร์ทนอกรถได้เลยตัวรีโมทกดได้ไกลครับระยะประมาณ 10-20 เมตรกดถึง 10-20 เมตรกดได้เลย หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จเขาจะเปิดไฟฉุกเฉินรอบคันอัตโนมัติ นะครับแล้วก็เขาจะเริ่มนับเวลาถ้าเราไม่ใช้นะปล่อยไว้งี้เลย10 นาทีมันจะดับไปเองนะ ถ้าเราจะใช้รถกดปุ่มนี้คลายล็อก กดคลายล็อกเสร็จเปิดประตูเข้าไปขับรถขับเลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้กดคลายล็อกนะงัดเปิดประตูเข้าไปมันจะดับเลย ไม่ให้ใช้รถนะครับตอนนี้ถ้าเราต้องการดับก่อนกดปุ่มนี้ครับค้างไว้ปุ่มสตาร์ทเครื่อง